พรุ่งนี้ถึงจะได้กินอ่อมกบ มันพ่นมองไหนวะยาย เอาขึ้นไหม เออ จวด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  โอ้ยนางเอกกินข้าว
ไปยัง ไปก่อนมาอิ่มยังอิ่มลูกไป ระเบียบเลย
นี่ละ
ไปก่อนมา
ขาจั่กหมู
อืม
เอาจะบอก มากินกับพี่โคพี่ผู้เด็ดอ่ะ ไอซิมไอซิมเดี๋ยวเปล่า มีสองคนเจ๊บัวกับเจ๊ มีผู้หญิงแต่ มากินก๋วยเตี๋ยววะ
ปลาแดก
ตุ๊ตากินก๋วยเตี๋ยววะ เอาเส้นไปป้าใช่ไหม
โอ้ กบไม่มีพรุ่งนี้ก็จะกินนะคะกบ น่าจะแซ่บเลย มันสุกแล้วนะก็จะใส่ไปเลยนะ
อืม ครับ
มีผักอะไรบ้าง
อ่า
นี่ผักอีกอย่างว่าผักก้านจอง ผักก้านจอง ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มผักก้านจอง
อืม ได้ผักอีหุ่มครับเนี่ย
ฮะ
อันใดผักอีหุ่ม
เนี่ย
เอ้าเหรออ๋อ
เอออันนี้มันหวานนี่เนี่ย
ครับ
หวานดีจะตายนี่ผักอีหุ่มเนี่ย อาหารแบบนี้คืออาหารที่ป้าชอบมากที่สุดนะคะ
ก็ได้นะ โรนเดอร์เส้นก่อนเลยแหละ สัญญาเราดิ เอายังบอ
เสียบเอาแบบนี้
เอาอัน การข้าว
โอ้แซ่บแม่
ป้ามือนี่หมวกสาวเวียดสาวเวียด
อืม
สาวเวียด
สาวเวียดต้องเข้าแล้วแหละ
สาวเวียดหรือสาวเวียด ฮะสาวเวียดหรือสาวเวียด
อืม
เบิ่งเบิ่งเด้อแม่เฮ็ดอันนี้หน้าเฮ็ดอันนี้หามแคท
ครับ
ว่ามันสิเป็นรสชาติจังไดแต่ว่าฉันสิบ่บอกพวกเธอให้พวกเธอไปซิมลองเบิ่งก่อนแล้วก็ให้พวกเธอถามเอา
อืม
ถามว่ามันเป็นคือกินอีหยังใส่ให้พวกเธอซิมเอาลองเบิ่งเด้อ
ครับผม
ฉันสิบ่บอกในนี้
เยี่ยมหมด มันก็เห็นกระโดดจะขายปันใช่ไหมนี่
อ่ะเสร็จแล้ว อันนี้ก็สิไปกิน
ไม่เหรอ
เนี่ย นี่
จ้า เปิดอะไร ไม่ใหญ่ ไปถึง
ดอกเนี่ยนะครับเนี่ย
ดอกทองอุไรมันขมน้อยๆซื่อๆน่ะแล้วก็จะใส่หลายเด้อถ้าเฮ็ดกินน่ะเพราะว่ามันขมขมแบบมันบ่คือดอกแค
อ๋อ ครับ อืม
มันขมแบบที่เป็น
แต่มันกินได้
เออ
ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้กูก็กินได้ดอกสุด
ขอจับมือหน่อย
น้ำแข็ง
อุ้ยน้อยใจแล้วพี่น้องเพราะเราคุณ รถที่ไหน รถที่ไหน
สิน่ากินใส่หมดอัน คนสิคือสิบ่เคารพนับถือแม่เจ้าของแท้
อืมแต่แซ่บนะ อืมแซ่บ อืม
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ อืม
ไปกินน้ำแน่
อ่ะกินบ่
จำจำแม่จำ
แม่จำลองเบิ่งดู
ได้มาตั้งแต่ดับปืนมันคือ จิริตแม่นบ่
เอายายจับเบิ่ง
แซ่บเบิ่ง
จำแล้ว
แซ่บ
เบิ่ง
ก็บ่ช่วยแน่เนาะสัว
ยังมาแซ่บ
นี่อุไรท้อง
อืม ท้องอุไร
ท้องอุไรแซ่บมันบ่
อืมอืม
กับคำสารภาพเนาะเขาบอกกับคำ <laughs> เพิ่นว่ามันแม่นอยู่บ่ยายน่ะที่แบบว่า
อืม
เฒ่าไปเฮาสิเว้ากลับคำแหม
อืม
อืม
แม่นบ่
อืม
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 เพิ่ง
หัวจักทวน
มาแล้วหัว
มาจากคนทวน
อืมเว้ามันกลับกัน
อืม
กูจะอ้อมหมกหอยให้กินกูจะอ้อมหน่อไม้กูจะอ้อมผักกาดผักชีให้กิน ตัวสิลงมาหาหน่อไม้
อืม
ออกไปพอจังมาลง
ยายนี้ก็มากินแต่แนวของสี่เนาะ
เนาะ
แห่งบอดอันนั้น แห่งแห่งมันบ่ขยาย
มันบ่ใหญ่ บ่ใหญ่เป็นจักเที่ย50แล้ว
อืมบ่ใหญ่เป็นจักเที่ยที่นางจอย
อืม 50ขวบแล้ว สิใหญ่จักโมง
อืม จักโมงยังสิใหญ่อะที
อืมโตจักโมงคะ หาตัวใหญ่ๆกิน
ก็
โอ
กินอีก
ย้ายปานนี้ล่ะ
้
มาเด้อจึงเข้าค่ะ รับประทานข้าวแม่ๆค่ะ
อืม
กินข้าวอีแม่ แซ่บบ่ยาย
แบบ
แซ่บคักแม่นบ่
แบบผัก
มันหิวคือมันเป็นอีหยัง
ที่เอามาเฮ็ดกินจั่งซี้ในเปียงเฮาแหมน้องจ้อย
มีหยังยาย
นั่น
ขาหมูขาวัว
ขาหมูคือเปล่า อืม คนดูอึ้ง กดแชร์ไปเลยจ้าแม่ อันนี้หนูซิมก่อน
เดี๋ยวมันมาขาหมาบ่
อุ้ย
ขาหมูขาหมาเดี๋ยวมันว่า
ส่งกำมา
คุณยันที่อยู่พี่ ยายนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อเพราะว่ายายน่ะดูแลเจ้าของเรามันดีมันบ่เครียดมันหัวเราะมันมีความสุขลองน้ำหนักลดลองเบิ่งกันนะ จังซี่แหมอ่ะเป็นกำลังใจให้เนาะแต่ว่าอันมื้อนี้แม่หนูนากะมีสินค้าเจ้าของ4ตัวนี่แหละเป็นตัวที่ยายนี้กินวนๆเวียนๆกันอยู่ อันเดือนนี้มันเป็นโปรโมชั่นทุกตัว1แถม1 320 บาทกาแฟก็320สามารถคะกันได้กาแฟโกโก้ชาเขียวโกโก้ชาเขียวกาแฟแบบนี้ค่ะส่วนตัวนี้ก็ตัวลมสร้าง อ่ะน้ำหนัก 8 900ขึ้นใส่ตัวนี้เด้อกินน้ำตามเวลากินหลังอาหาร เอาไปทานเดี๋ยวมันจะเปิดใจมันจะเปิด ความฮักเจ้าของมาทีหลังเอง สู้ๆ ให้กำลังใจค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ